ลงกับมองเลยตัวนี้นะ แต่ยังมีอีกตัวนึงอยู่เทิงนี่อยู่เทิงกกกระบกนี่เดี๋ยวสิพิซ่องหาก่อนนะเพราะว่า อ่า ถือแล้วตัวนี้กะ กีนะหมูกระเฮาได้ที่เว้ากระเหาะโถงนะแต่ค่อยไปสนใจนะมัน นั่นห้อยไม่ไหม้อยู่ กระเหาะโถงแซวๆอยู่ค่อยกัดสนใจน้ำกระเหาะผู้ เมนบ่ทนเลยไม่ได้กินซ้ำ
ไม่ต้มทำ
อืมเอาไว้กินมื้อหน้าบ่เมนนะ
อืม
ได้ฮอตเมนไปละเสากะ กับทักทายสบายดีและกาสวัสดีทุกท่านที่ติดตามและกาฮับส้มเป็นกำลังใจให้กับซ่องบ่าวเพชร กะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆที่ ติดตามและกาฮับส้มเดี๋ยวมื้อนี้กาสิได้ออกไปหาอยู่หากินคือเก่าละเป็นนั่นเลยกะเดี๋ยวลุ้นติดตามฮับส้มไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิหมานหรือมีหมาน แต่ที่แน่ๆกะ อ่าออกไปมื้อนี้ก็ฝนตกอีแหละ แต่ได้หรือไม่ได้ก็ยังมีฮู้จักได้เข็นไม่ได้ก็ถือว่าไป ฮับส้มวิวบรรยากาศในป่าทุกคน คือเขามาป่านี่ก็คือว้าวและเคยว้าวไปหลายๆเธอเลยว่ามันมีแน่นอนไปเลยบางทีก็ได้จำแจ้วก็มีได้ อะลุยทุกคนจะได้ออกไปแล้วบัดนี้ ตั้งแต่มือมาทุกคน มืดอึคืออยู่เมืองฟ้านะ แต่ใครแดดแต่ฝนตกมีแห้งไปเลยนะ ค่อยๆอันนี้นะพอดีออกไปสบาย เนื้อมักออกได้สำนี้นะ แต่ก็จังมานหรือมีมานและ มามือแรกก็ติคำ มีทันได้ไปเลยซ้ำ ออกไปเนื้อเดียวนึงก็มืดละ เดี๋ยวมาลุ้นมื้อนี้ว่ามันสิได้หรือไม่ได้ คือเมื่อคืนนี่ก็เฮาไปการได้ ไปการก็ได้หนูมาทุกคน ได้หนูหลายโตเติบแต่ก็ มาพุละจังโค หักมาแต่ไปหาอยู่หากินตอนเช้าพุ ไปการก็ มีแต่หนูส่วนหลายกลางคืนก็ได้ พลาดไปแล้วหนึ่งทุกคน ไปท่านอันนั้นมันจะไม่ได้ พอแต่เห็น มันแลนลงพุ่นก็เหาะ ตัวแรกก็ไปได้ซ้ำ พอแต่ได้เห็นมันจะชื่อ ออกมาแต่หึงก็ได้ หากเห็นก็เหาะตัวเดียว เห็นกระเหาะสองตัวทุกคน ยิงไปตัวนึงแต่กะบิทื้อซ้ำนะ อยู่กกกระบกนี่ กระเหาะเฮากินมันกระบกได้ ก็ได้ยินเสียงฮ้องอยู่ตัวนึงนะเดี๋ยวสิจอบไปลองเบิ่งก่อน เมื่อกี้นี่กะ เอ่อได้ยิงกระเหาะตกตัวนึงแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บทุกคน ถ้าตัวที่สอง ตัวที่สองก็ยิงถึกเลย แต่จักไปมงเลยละมันไปตกซ้ำ ตัวที่หนึ่งก็ อ่าถ้าได้หาซ้ำได้ จะบอกบีเห็นซ้ำก็ไปจักแล้ว เดี๋ยวถ้าหาเบิ้งน้ำเดียวนะ เดี๋ยวหาเบิ้งก้อนทุกคนมาดิ เข็นมีได้จากตัวนี่เป็นตะโฮแห้งนะเพราะว่าตัวนั้นตกแล้วก็มีเห้ามาเก็บ ถ้าตัวที่สองเพราะว่ากระเหาะมันลายโตแห้งเท่าไหร่ เดี๋ยวลุ้นเบิ้งน้ำเดียว ว่าสิเห็นหรือไม่เห็น กระเหาะนะสี่ห้าโตกกกบกกกเดียวนะ ตัวที่มันหองนะ แถวนี้นี่ก็น่าจะกินลายเบิ่งส่ง มันกระบกน้อยทุกคน ตัวนึงนะมันสนอยู่แถวเทิงนั่นแหละ แต่ถ้าได้หาเบิ่งคักๆนะ หาเบิ่งตัวมันตกก่อน เพราะว่ายานบีได้นะ เออเห็นอยู่ได้ทุกคนนี่กระเหาะ กระเหาะทุกคนอันนี้นะลงกับมองเลยตัวนี้นะ แต่ยังมีอีกตัวนึงอยู่เทิงนี้อยู่เทิงกกกระบกนี่เดี๋ยวสิพิซ่องหาก่อนนะเพราะว่า อ่า ถือแล้วตัวนี้กะ แต่มันมีลงกับบาดตัวนี้นะ โอ้ทุกคนเมื่อกี้นะ หมูกระเฮาได้ที่เว้ากระเหาะโถงนะแต่ค่อยไปสนใจนะมัน นะห้อยไม่ไหม้อยู่ กระเหาะโถงแซวๆอยู่ค่อยกัดสนใจน้ำกระเหาะพู โอ้หมูเฮากินมากระบกทุกคน เออจังพ่อกระเหาะจังหอง คอยกระเบ็ดเสื้อกระเหาะพูดแล้วไม่ได้เบ็ดเสื้อหมูนะ ใหญ่เติบหอยมัน เพราะว่ากกกระบกกกนี้นะ มันยังหลายนะกกอื่นนะมันเยอะโหยเลย ไม่ได้สนใจน้ำหมูเลยทุกคนนะ เพราะว่ามีแมนตะพานใหญ่เลยตะพานน้อย พอได้หากิน นกหนูกระเหาะซื่อ กระเหาะก็ยังอยู่เทิงนี้อยู่ได้ตัวหนึ่งนะ แต่ยังหาไม่เห็นจะมันอยู่จุดเลย เห็นคอยจอบเข้ามาน่าจะเห็นหมูนะ กระเหาะตัวนั้นก็เมื่อยหาเลยทุกคนนะไม่เห็น จะได้ไปหาตัวใหม่แล้วบ้านี้ ต้นกกบกนี่นะป้อต้นมันกินนะลายให้ได้ ทั้งหมูทั้งกระเหาะ ทั้งกระไน คนมีชูเฮาทางนี้นะเดี๋ยวสิฮักตุยไว้ก่อน พอได้เฮามาจอบมืออื่น เริ่มมืดฝนแห้งมาแห้งมาได้ทุกคน เจ้าฝนจะตกอีกแล้วก็ไปจักแล้ว โอ้ลมพร้อมบัดนี้ทุกคน โซงนี่นี่หมูป่าหลายขนาดทุกคน พอดีว่า เมื่อกี้นี่กะใกล้กระตาไปแซวๆเลย คือมันอ้อแต่กกนะกกที่อัน คอยยิงกระเหาะนะ มันก็มากกนี่ต่ออีก กินมากระบกทุกคน หุ่นมัดแถวนี้นะ ไก่กระตาไปแซวๆเมื่อกี้นี่ ขนาดเลย หมูแม่ลูกอ่อนได้เบิ่งนี่มีหอยน้อยพอ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้เลาะมาซื้อบอนก่อนเพราะว่านี่ก็เริ่มสายแล้วย่านทีมงานท่านะ เดี๋ยวติดตามเฮาไปลุ้นเบิ่งนำกันเลยว่าทางทีมงานเฮาสิมานหรือมีมานได้เผอหรือบ่นะไป แต่ระหว่างทางมือนี่ก็ยังไกลอยู่ได้ เดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันว่า ทางมือนี้เฮาสิพบหยังอีหรือบ่หรือว่าได้หรือไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยกะตอนหน้านี่ก็สิได้ลัดเฮาตุยอีแต่อันนี้เป็นทางอยู่ได้ พิลึกว่าลมทุกคน ลมแห้งแห้ง เมื่อกี้นี่กะกะเหาะนะทุกคนแต่พลาด บัดนี้กะมาเคยจะฮอดบอลแล้วทุกคน เดี๋ยวลุ้นทำเบิ่งว่าทางทีมงานสิมานหรือมีมาน บัดนี้กะได้เฮามาฮอดบอลละเห็นเด้อมานอยู่บ่แต่ละคน
ในนกน้อยตัวหนึ่ง
งาน
นกน้อยตัวหนึ่ง
บ่มา
ได้นกน้อยผู้ละโตเนาะ อ่า พอดีว่าบ่าวทนเพิ่นไปโคไปจ้วอยู่ทางพุ่นนะ เขาโคแล้วแล้วได้หนูที่ได้มาเมื่อคืนนี้ก็ คอยก็ได้อยู่ กระเหาะตัวหนึงทุกคน ที่จริงนะเห็นลายโตอยู่กระเหาะแต่มันมีได้นะ จะเป็นนะเลยตัวนั้นกะกระดับกระดับขึ้นไปแล้วก็แล้วเลยเฮาอุ้มฮะ อ่ะบัดนี้กะสิได้ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ ทางทีมงานโคมาแล้วก็ได้ สรุปแล้วก็ทางทีมงานผู้หนึ่ง <laughs> ได้นกกระโตงโคก ผู้หนึ่งสงสัยได้นกจุ้มจู้ <laughs> แล้วก็มีหนูหนูก็ สี่ห้าตัวละ ก็พอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ก็ได้
เป็นนกจูจ้ะ
มีเยอะเพื่อเลยบ่สาวเนี่ย บ่
พอกเหาะตัวหนึงกับนกตองโคกเลย
ก็เหาะตัวหนึง โอ้ได้นกกระโตงโคกตัวหนึงตัวเนาะ
อืม
เออ <laughs> บ่ใจบ่ได้นกจุ้มจูนะ <laughs> เออนกพิปลิว
แล้วนกพิกนี่นะ นกจูเจ้าคืนนี่ก็เดี๋ยว
โอ้
จะจับเอาบ่เฮ็ดจับแล้ว
จับเอาเมื่อคืนนี่เนาะทางทีมงานได้เม่นมาอีกตัวนึงนี่นะ หืมตัว ตัวอีขนาดเม่นกัน <laughs> คือ
ต้มเมา
คือละแข็ง เขากะทางทีมงานหนึ่งซุกแล้วได้ มีแต่ท้าของกินซุก ก็สิได้กินข้าวเลย บนป่าผาดง ทรงเซอร์ก็เป๊ะมัดเฮามาแล้วก็เป็นทรงเป็นเซอร์อีกได้ ของกินกะทางทีมงานฮาวาสีโคกระเหาะกับนกมื้อนี้นะ มาเที่ยวนี้นี่ใครได้แต่มีผักมานำ ผักทางเบาน้อยเพิ่น หนูนี่ก็เฮาสิปิ้งสำลาเอาได้ พอสิได้เก็บไว้มื้อหน้าเขียนว่าเซอร์ไม่มีของกินก็สิได้กินหนูและมื้อหน้านะเขียนว่าเซอร์มีของกินแล้วก็จงไว้เลย
ความไม่ใช่เอาแล้ว
ทันแล้วก็
มันอยู่ยังไงวะเจ็ดอันวะ
ไม่ย่อไปเลย
ยาวมาพี่
นี่ เออไปนี่
อันนี้ ผ่านน้อย
น้ำเฮาก็เชื่อแล้วทุกคนเลย
อืม ทำโคมมาล่ะ
โคมง่ายไม่ทันเลย
เออครับเลยเชื่อแล้วนะ เอาสับคอให้มันสุกนะวันนี้ก็
แม่ผ่านโคม ผ่านแบตโคมอะไร
เอาไปเอาโคมเฮาแล้ววะ
อืม
เอาโคมมันยาวกว่านี้ รูปน้อยบ่
ตั้ง
เอาตั้งนาวิททัน
เหาะแล้วนะหามันนะ ตะดิน
คือไปโป้งไปใส่เผื่อไทย
โอ้ยอันนั้นนะ
นะ
เออไม่ใหญ่ บอก
เจ็บลงอะไรนี่ หนูกะปิ้งแล้วได้ ทั้งแกงกะทั้งทีมงานปรุงเลย โอ้เป็นตะกินแห้งนะ แต่ถ้าได้ตักหากระปรุงเมื่อกี้นี่ มาทุกคนมา
แล้วแต่กินเอามาช่วยหมอ
กิน โคกระเหาะเสื้อนกน้ำเดียวบัดนี้
ยังซอยทำ
กินข้าวเช้าได้ อืม คักอยู่นะ เมนบ่ทนเลยไม่ได้กินซ้ำ
ไม่ต้มทำ
อืมเอาไว้กินมื้อหน้าบ่เมนนะ
อืม
ได้ฮอตเมนไปลาเสากะ
กระทืบตีนสามบาทยังมีไปอยู่
หูขนาดนั้น
อืม
ทืบหลายก็หันก็ไปไปแล้ว เอ้าบัดนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อน พักผ่อนตอนแรกพุละสิได้ออกไปหาอยู่หากินอีกเทื่อนึงกะเดี๋ยวถ้าติดตามใน อี พี หน้าคลิปหน้าพุละทุกคนสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอท้ายให้ทุกทุกท่านเบิ่งสำนี้เลยกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและกะรับชมเป็นกำลังใจให้กับซ่องบ่เพชร เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหม